ใครเคยมีใครเคยตั้งรหัสผ่าน Word Excel บ้างปะ ไม่เคยเลยใช่ปะ ควรจะตั้งนะบางทีแบบไฟล์ของเราที่มันเป็นไฟล์สำคัญสำคัญอ่ะควรจะตั้งรหัสผ่านบ้างเนาะอืมแต่เดี๋ยวพี่เป้จะสอนนะ เดี๋ยวพี่เป้จะทำให้ดูก่อนนะแล้วก็ จะให้ ผู้โชคดีขึ้นมา ทำการแชร์ไฟล์นะครับ ก็ตามตามที่พี่เป้บอกว่าให้เราสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนนะครับในในไดไดดีก็ได้ นะครับ ไปที่ new แล้วก็โฟลเดอร์เนาะ พี่เป้สร้างขึ้นมาว่า ไอ ที แล้วกันครับ ล็อก ล็อก ไอ ที นะครับ ที่พี่เป้บอกว่าให้ทำการคลิกขวาแล้วก็เลือก Property นะครับ แล้วก็คลิกคลิกที่แท็บ Sharing นะครับ